สวัสดีเขียดผู้มีแกกทุกท่าน พบกับช่องอ่านนิยายขายกล้วยอีกเช่นเคย ช่องนิยายที่จะสร้างความระคายหูแต่ดูเพลินให้กับท่าน ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ หรือถ้าใจป๋ามากพอ รบกวนโอนเงินผ่าน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คำอธิบายเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับสร้างความบันเทิงให้ท่านต่อไป ทรราชแห่งเหล็กกล้าตอนที่ 63 การเข้าร่วมอัศวินทูโทนิก ปัจจุบันแลมเบิร์ตยังคงอยู่ในขอบเขตของขบวนรถคุมขังที่สร้างขึ้นเพื่อส่งตัวเขาไปยังคณะทูโทนิก พวกเขาเดินทางเป็นเวลาหลายสัปดาห์กับกองคาราวานไปยังปราสาทมาบอกภายในภูมิภาคโพเมเรเลียเพื่อรักษาความปลอดภัยและความสมบูรณ์ของนักโทษที่ถูกขนส่งแลมเบิร์ตนั่งอยู่ในกรงโดยมีผ้าห่มคลุมไหล่สิ่งเดียวที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ตลอดการเดินทางคือความคิดที่ว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับบ้านและล้างแค้นครอบครัวของเขาสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำกับเขา สถานะของภาคีเต็มตัว ดินแดนของอัศวินทูนิก ซึ่งมักเรียกว่ารัฐเต็มตัว รัฐของอัศวินทูนิกกำลังพัวพันกับสงครามต่อเนื่องกับประชากรยุโรปตะวันออกไม่ว่าพวกเขาจะเป็นคนต่างศาสนาหรือออร์โธดอกตะวันออกพวกครูเสดที่คลั่งไคล้ลัทธิเต็มตัวก็ไม่สนใจและใช้ข้อแก้ตัวใดๆที่ทำได้เพื่อพิสูจน์ว่าสงครามพิชิตของพวกเขาอย่างไรก็ตามโพเมเรเลียอยู่ใกล้พรมแดนเยอรมนีมากและถูกใช้เป็นสนามฝึกทหารเกณฑ์เท่านั้นเพื่อหล่อเลี้ยงพวกเขาเข้าสู่ระเบียบและวิถีชีวิตของพวกเขาเมื่อเวลาผ่านไป ในฐานะกองกำลังติดอาวุธของคริสตจักรคาทอลิกอัศวินเต็มตัวกำหนดให้พี่น้องทั้งหมดต้องสาบานตนเป็นสงฆ์พวกเขาจะกลายเป็นคนโสดและไม่มีลูกและไม่สามารถแต่งงานได้ถ้าพวกเขาเป็นขุนนางพวกเขาจะยกเลิกการอ้างสิทธิ์ในที่ดินของครอบครัวนี้เป็นการกระทำที่ชาญฉลาดของจิเซล่าเพื่อไว้ชีวิตแลมเบิร์ตในขณะที่ทำให้เขาไม่เป็นภัยต่อตำแหน่งของเบเรนกาอีกต่อไป ในทางกลับกันแลมเบิร์ตเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเต็มตัวและได้รับพลังมากพอที่จะออกกฎหมายล้างแค้นครอบครัวที่ทอดทิ้งเขาไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งลินเด้นางโสเภณี เขาจะไม่มีวันยกโทษให้เธอสำหรับการกระทำผิดของเธอหลังจากใช้เวลาและเรี่ยวแรงทั้งหมดที่เขาใช้ไปกับการจีบเธอเธอก็โยนมันทิ้งไปให้กับพี่ชายที่น่ารังเกียจของเขาเขารู้สึกขยะแขยงตัวเองอย่างที่สุดที่เป็นคนโง่ที่คิดว่าตัวเองสามารถคบกับผู้หญิงอย่างลินเด้และทนกับการกระทำที่เสื่อมเสียของเธอได้เพราะมัน ไม่นานหลังจากมีความคิดเหล่านี้ปราสาทมาบอกก็ปรากฏให้เห็นและทหารยามของอัศวินทูนิกก็ขี่ม้าออกไปพบกับกองคาราวานที่กำลังใกล้เข้ามาอัศวินในชุดเกราะเต็มแผ่นมีแถบสีขาวและกากบาทสีดำประดับอยู่หยุดรถม้าและออกคำสั่ง ตามคำสั่งของปรมาจารย์ห้ามคนนอกเดินทางเกินกว่านี้จัดการเรื่องของคุณหรือไปซะ คาราวานกาดไม่ได้ถูกอัศวินคุกคามแม้แต่น้อยและบอกเหตุผลของเขาอย่างใจเย็นถึงการอยู่ในพื้นที่ โดยกฤษฎีกาของซิกฮาร์ดฟอนคุฟสไตน์บารอนแห่งคุฟสไตน์ชายหนุ่มคนนี้แลมเบิร์ตถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานลอบสังหารกบฏและพยายามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และด้วยเหตุนี้จึงถูกตัดสินให้เข้าร่วมอัศวินทูโทนิกซึ่งเขาอาจไถ่ถอนตัวเองในสายพระเนตรของพระเจ้าในครูเสดผู้ชอบธรรม แม้ว่าใบหน้าของอัศวินจะไม่สามารถมองเห็นได้ภายใต้กระบังหน้าของเปลขนาดใหญ่ของเขาแต่ก็สามารถได้ยินสีหน้าโกรธเคืองของเขาได้ในน้ำเสียงของเขาในขณะที่เขาถอนหายใจลึก ฮ่าฮ่า อีกอันหนึ่งเอาล่ะ พวกเราจะพานักโทษจากนี้ไป ความจริงก็คือสงครามครูเสดไม่ได้รับความนิยมเท่ากับในศตวรรษก่อนๆหลังจากที่ชาวฝรั่งเศสสมรู้ร่วมคิดต่อต้านเทมพลาเพื่อกอบโกยความมั่งคั่งของพวกเขาและเผาพวกเขาทั้งหมดเป็นเสี่ยงในฐานะคนนอกรีตหลายคนก็ไม่ปรารถนาที่จะประสบชะตากรรมเดียวกันปัจจุบันแถวของอัศวินทูนิกเต็มไปด้วยอาชญากรที่ถูกตัดสินว่าผิดผู้ลี้ภัยเด็กกำพร้าหรือเยาวชนผู้สูงศักดิ์ที่ไม่แยแส แม้ว่าสงครามครูเสดสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้แต่สงครามครูเสดทางตอนเหนือกลับไม่เป็นที่นิยมในสายตาของชาวคริสตศาสนจักร ในหลายๆประเทศอาจมีคนพูดว่าพวกเขาไม่เป็นที่นิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่พวกนอกรีตในแถบบอลติกส่วนใหญ่ถูกยึดครองและกำลังอยู่ในกระบวนการของการทำให้เป็นเยอรมันซึ่งเป็นวิธีพูดที่สุภาพว่าพวกเขากำลังถูกกำจัดออกไปทั้งหมดและถูกแทนที่ด้วยเชื้อชาติเยอรมัน เกี่ยวกับสงครามครูเสดศักดิ์สิทธิ์อื่นๆเรกองกิสตาเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจของชาวไอบีเรียเมื่อเป็นเช่นนี้กองกำลังทหารของภูมิภาคจึงเต็มไปด้วยกลุ่มชายหนุ่มผู้กระตือรือร้นที่ต้องการขับไล่ทุ่งกว้างออกจากดินแดนของตนอย่างไรก็ตามเว้นแต่จะมีความเกลียดชังชาวมุสลิมเป็นพิเศษพวกเขาจะไม่เสี่ยงภัยจากภูมิภาคอื่นเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อเรียกคืนไอบีเรีย สงครามครูเสดที่กำลังดำเนินอยู่ในแอฟริกาเหนือหากคุณสามารถเรียกมันว่าสิ่งนี้ได้ส่วนใหญ่ถูกจัดการโดยกองทัพขนาดใหญ่ของจักรวรรดิแบย์ซึ่งต้องการยึดดินแดนที่เสียไปในอียิปต์และลิเบียกลับคืนมาแม้จะเป็นออร์โธดอกแต่ชาวไบแซนไทน์และคริสตอจากออร์โธดอกก็มีความจริงใจมากกว่าในระยะเวลานี้กับยุโรปและวาติกันด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงได้รับการสนับสนุนจากคำสั่งของฮอสพิทาลเลอร์ในความพยายามที่จะยึดคืนแอฟริกาเหนือสำหรับคริสตศาสนจักร สิ่งนี้ได้รับความนิยมมากกว่าสงครามครูเสดทางตอนเหนือในหมู่ชาวคาทอลิกและชาวออร์โธดอกเนื่องจากพวกเขากำลังยึดคืนดินแดนที่สูญเสียไปแทนที่จะเข้าไปอยู่ในแหล่งน้ำนิ่งและบังคับเปลี่ยนชาวพื้นเมือง เมื่อได้ยินคำสั่งของอัศวินผู้คุมกองคาราวานรีบลงจากรถม้าและปลดกุญแจที่ประตูซึ่งกักขังลัมเบิร์ตไว้ที่ซึ่งเขาถูกลากออกจากห้องขังอย่างรวดเร็วและส่งมอบให้กับอัศวินทูโทนิกซึ่งพาเขาไปที่ปราสาทมาบอกนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เด็กชายได้เห็นตราของตระกูลฟอนคุฟสไตน์เป็นระยะเวลาหนึ่งเขาจะจดจำพวกเขาตลอดไปในขณะที่เขาปรารถนาที่จะเห็นพวกเขามอดไม่ไปพร้อมกับบ้านเกิดเมืองนอนของเขา หลังจากมาถึงปราสาทแลมเบิร์ตถูกพาไปที่ที่พักของผู้รับสมัครซึ่งเขาได้รับเครื่องแต่งกายของผู้ประทับจิตและโกนศีรษะในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าชีวิตของเขาจะตกนรกอย่างทรหดในขณะที่เขารากตรำและเป็นทาสเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับตำแหน่งบราเดอร์โชคดีสำหรับเขาเขาเป็นนักดาบที่เก่งกาจอยู่แล้วและจะสร้างชื่อให้ตัวเองอย่างรวดเร็วในหมู่ผู้ประทับจิตและสมาชิกในนิกายหลังจากทานอาหารง่ายๆในตอนเย็นเขาก็กลับไปที่ห้องของเขาซึ่งเขาเริ่มหลับไหลไปในห้วงนิทราความคิดที่จะล้างแค้นเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารอดจากการทดสอบนี้ได้ จบแล้วจ้า หลังรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ แล้วอย่าลืมโอนเงินผ่าน QR Code ที่แสดงด้วยนะจะถ้าเอ็นดูกัน